ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งในยามเช้า แสงแดดสีทองส่องลอดผ่านใบไม้เขียวชอุ่ม ราชสีห์ผู้สง่างามเดินตรวจตราอาณาเขตอย่างสงบ ด้วยสายตาแห่งเจ้าป่า ไม่ไกลนัก หมูป่าผู้แข็งแรงก็เดินออกมาจากพุ่มไม้ ด้วยท่าทีระแวดระวัง ทั้งสองต่างรู้ว่าอีกฝ่ายอยู่ตรงหน้า ความเงียบแผ่ปกคลุม ก่อนที่บทสนทนาแห่งความขัดแย้งจะเริ่มต้นขึ้น ราชสีห์ยืนตระหง่าน ดวงตาเปล่งประกายด้วยอำนาจ หมูป่าไม่ยอมแพ้เขาโน้มตัวลง เตรียมพร้อมรับศึก ความเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของสัตว์ทั้งสอง พวกเขาต่างถือศักดิ์ศรีไม่ยอมก้มหัวให้กัน แต่สงครามใดจะคุ้มค่ากับเลือดเนื้อที่เสียไป ที่นี่คืออาณาเขตของข้า ราชสีห์คำรามด้วยเสียงดังก้อง เจ้ามาช้าไป ข้ามาก่อน หมูป่าตะโกนตอบอย่างดุดัน เสียงโต้เถียงดังลั่นไปทั่วผืนป่า กระตุ้นสัตว์ตัวอื่นให้หลบซ่อน ทั้งสองต่างไม่ยอมแพ้ ยึดมั่นในสิ่งที่ตนคิดว่าถูก ความดื้อรั้นจวนจะกลายเป็นการปะทะ เสียงคำรามและเสียงกู่ก้องดังสนั่น เมื่อลมหายใจของราชสีห์กระชั้น หมูป่าพุ่งตัวเข้าหาโดยไม่ลังเล เขี้ยวโค้งวาวแววแหลม เสียงกระแทกของร่างสองร่างดังก้องไปรอบป่า ฝุ่นฟุ้งกระจายท่ามกลางแสงแดดยามสาย การต่อสู้ของศักดิ์ศรีได้เริ่มขึ้นแล้ว เลือดหยดลงบนพื้นใบไม้ สะท้อนความบาดหมางที่ไม่จำเป็น ราชสีห์หอบหายใจเหงื่อชุ่มแผงคอ หมูป่าก็เช่นกัน บาดแผลที่ตายยังสดใหม่และเจ็บปวด พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า และความโง่เขลาของการทะเลาะ คุ้มกันหรือกับสิ่งนี้ ใจทั้งสองเริ่มตั้งคำถาม เสียงนกน้อยเจ้าดังขึ้นกลางความวุ่นวาย เป็นเสียงที่บริสุทธิ์เรียกสติให้ทั้งสองชะงัก ใบไม้ปลิวตามลมอย่างสงบ แสงแดดลอดผ่านเป็นลำ พวกเขามองไปรอบตัว และเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เสียไป บางทีชัยชนะก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง พอเถอะไม่มีใครได้อะไรจากการสู้ครั้งนี้ ราชสีห์กล่าวเสียงเบา น้ำเสียงที่เปลี่ยนจากดุดันเป็นนิ่งสงบ หมูป่าจ้องเขาอย่างประหลาดใจ แม้คำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยเหตุผลและความเมตตา บทสนทนาเริ่มเปลี่ยนทิศทาง จากการต่อสู้สู่การไตร่ตรอง หมูป่าค่อยๆลดเขี้ยวลง ความโกรธเริ่มละลาย เขาพยักหน้าเบาๆ ราวกับเห็นด้วยกับคำพูดของราชสีห์ ข้าก็ไม่อยากสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้ เขากล่าวเสียงต่ำ ในดวงตาที่เคยแข็งกร้าว กลับมีแววสำนึกปรากฏ บทสนทนาระหว่างสัตว์สองตน เริ่มเต็มไปด้วยความเข้าใจ ราชสีห์และหมูป่านั่งลงในท่าทางผ่อนคลาย ไม่มีเสียงคำรามหรือการขู่ มีเพียงถ้อยคำที่ฟังกันและกัน ถ้าเราร่วมมือกันป่านี้จะสงบได้มากกว่านี้อีก ราชสีห์กล่าว หมูป่าครุ่นคิดก่อนจะยิ้มบางๆอย่างจริงใจ บางทีมิตรภาพก็เริ่มต้นจากศัตรูที่เข้าใจกัน เมื่อเสียงสงบ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็เริ่มโผล่ออกมาดู พวกมันไม่กลัวอีกต่อไป เพราะกลิ่นแห่งสงครามได้จางหาย ราชสีห์และหมูป่ายังคุยกันด้วยท่าทางเป็นมิตร ในป่าที่เคยปั่นป่วน วันนี้กลับอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง ความสงบได้เริ่มขึ้นจากหัวใจสองดวงที่ยอมฟังกัน ทั้งสองนั่งเคียงกัน วางแผนดูแลป่าอย่างเท่าเทียม ราชสีห์ชี้ไปทางทิศตะวันออก หมูป่าชี้ทางตะวันตก ข้าจะดูแลทางนี้ เจ้าดูแลทางโน้นตกลงไหม แผ่นดินถูกแบ่งด้วยไมตรี มิใช่ด้วยสงคราม นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงของผืนป่า เมื่อร่วมมือกัน สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็กลายเป็นจริง ราชสีห์ผลักหินอย่างระมัดระวัง หมูป่าช่วยขุดลอกทางน้ำ สายน้ำใสไหลรินอีกครั้ง สะท้อนภาพของความสามัคคี สัตว์ทั้งหลายต่างพากันชื่นชมและยินดี ความร่วมมือคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังใดๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า สัตว์ทุกตัวมารวมตัวกัน ราชสีห์เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมเสียงพยักหน้าเห็นด้วยของหมูป่า พวกเขาเล่าทั้งการโต้เถียงความเจ็บปวด และบทเรียนที่ได้ เสียงเงียบสงบฟังอย่างตั้งใจ ก่อนเสียงปรบมือจะดังก้อง ทุกชีวิตรู้แล้วว่า สันติสุขนั้นเริ่มได้จากภายในใจ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างงดงามเหนือขอบเขา ราชสีห์กับหมูป่านั่งเคียงกันเงียบๆ โดยไม่ต้องพูดอะไร เพียงแค่มองฟ้าแล้วรับรู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้ไม่มีผู้ชนะ ไม่มีผู้แพ้มีเพียงมิตรภาพที่ยืนยาว และป่าใหญ่ที่หายใจอย่างสงบสุขอีกครั้ง และนี่คือบทเรียนที่สัตว์ทั้งป่าจดจำ ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่การชนะ แต่อยู่ที่การยอมรับและให้อภัย ราชสีห์และหมูป่าไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่เป็นผู้นำแห่งสันติ เสียงหัวเราะดังทั่วป่า ดอกไม้บานสะพรั่งตามทางเดิน นิทานจบบริบูรณ์ แต่บทเรียนจะอยู่ตลอดไปในใจของผู้ฟัง